อิทธิพรแจงกกตยังไม่รับรองสสหลังตีกลับไปประมวลความเห็นผู้ตรวจการเลือกตั้งก่อนเสนอให้กกตพิจารณาอีกครั้งสัปดาห์หน้าไม่ฟันธงประกาศครบนะครับเอาเรื่องนี้เป็นอย่างไรผมเดียวธีรเดช การบริษัทที่ประชาชนไทย พี บี เอส รายงานให้ฟังนะครับตามรายงานของผู้สื่อข่าวโต๊ะการเมืองของไทย พี บี เอส นะครับรายงานว่านายอิทธิพรบุญประคองประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งกล่าวว่าที่ประชุมกกตก็มีวาระการพิจารณาผลการเลือกตั้งนะครับซึ่งทางสำนักงานกกตเสนอรายชื่อผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตให้ที่ประชุมพิจารณาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่สามารถประกาศรับรองได้ครับเนื่องจากว่าการพิจารณาในภาพรวมผู้ที่มีการร้องเรียนและไม่มีการร้องเรียนแต่ว่ายังต้องดูความเห็นผู้ตรวจการเลือกตั้งด้วยซึ่งตรงส่วนนี้ยังไม่มีข้อสรุปจึงยังไม่สามารถรับรองได้จึงมอบหมายให้สำนักงานกกตไปพิจารณาประมวลความเห็นและส่งเรื่องกลับมาให้คณะกรรมการการเลือกตั้งในสัปดาห์หน้าพร้อมกับยื่นรายชื่อผู้ชนะการเลือกตั้งสสแบบบัญชีรายชื่อเข้ามาให้ที่ประชุมกกตพิจารณาพร้อมกันส่วนในสัปดาห์หน้าสามารถประกาศรับรองผลการเลือกตั้งได้หรือไม่นั้นนายอิทธิพรกล่าวว่าขอยังไม่ตอบแบบฟันธงเพราะว่าขึ้นอยู่กับข้อมูลที่สำนักงานกกตจะนำเสนอสัปดาห์หน้าเป็นหลักถ้าอยู่ในเกณฑ์ที่ที่ประชุมกกตหกคนเห็นว่าครบถ้วนไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมก็ประกาศรับรองผลการเลือกตั้งได้แต่จะให้ยืนยันคงยังไม่ได้นะเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรแลกเปลี่ยนมาได้นะครับแล้วก็ฝากติดตามรายการสถานีประชาชนทางไทย พี บี เอส กฎหมายเลขสามนะครับ สิบสี่นาฬิกาห้านาทีจนถึงเวลา สิบห้านาฬิกานะครับ